ทุกคนทุกคนโอ้ยชาเมานมเราเจอร้านชาเมานมฮะร้านเมานมแต่ว่าตรงเนี้ยเราจะบอกไว้ก่อนนะตรงเนี้ยเป็นสวนที่เป็นมงคลมากเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติมีพระบรมรูปของรัชกาลที่ห้าแล้วก็ตรงเนี้ยเส้นทางรถไฟทุ่งสงทุกคนเราต้องไม่ลืมบุญคุณถูกไหมฮะเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยเป็นคนที่ก่อกำเนิดเส้นทางเอ่อเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะธุรกิจรถไฟเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อกิจการการรถไฟไงทุกคนเนี่ยฮะกิจการของประเทศเราเนี่ยนะฮะอันนี้ตึกนี้สวยมากเป็นตลาดนี่เขาเรียกตลาดรถไฟทุ่งสงแต่ที่เราจะนำเสนอเราเจอร้านที่แบบ อ๋อชาเออชาเมานมตรงนี้ฮะทุกคนนี่เราเดินลัดมาตรงนี้เราเดินเลยมา ทุกคนนี่ฮะจะไปดูกันนะฮะชานมอร่อยรสเดี๋ยวเราจะเดินกลับทุ่งสงรีสอร์ท เพราะว่าเมื่อกี้เราไปตลาดทุ่งสงมาแล้วไปซื้อแกงเหลืองมาจะไปนั่งกินเราต้องหาชานมอร่อยอร่อยใช่ไหมฮะนี่ฮะชามาชาเมานมร้านเมานมอยู่ตรงนี้ฮะ ก็มีหลายสาขาเป็นแฟรนไชส์ที่ดังมากเนี่ยฮะไปตรงนี้ก็ได้ฮะรถไฟทุ่งสงแล้วก็โรงแรมชิโนแอททุ่งสงก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะใครบรรยากาศรถไฟก็พักที่นี่แต่ถ้าต้องการบรรยากาศที่สวยสุดของความเป็นรีสอร์ทที่มีสายน้ำโรแมนติกสวยมากรีสอร์ทบ้าอะไรก็รีสอร์ททุ่งสงรีสอร์ทเดี๋ยวเราจะไปร้านเมานมก่อนเพื่อจะได้เอากินกับแกงหอยขมจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วก็แกงเหลืองใต้กินที่โรงแรมกินที่รีสอร์ทที่สวยหรูแล้วก็เราจะเดินกลับไปนะฮะแล้วก็จะไป ดูต้นมะมุดฮะต้นมะมุดซึ่งเป็นไม้ที่หายากแล้วก็อร่อยหอมหวานลูกมันจะดิบเอามาแกงได้แล้วก็กินสดกินสุกก็ได้จ้ะเป็นสุกนี่หอมแรงมากนะฮะนี่หาบรรยากาศทุกคน ย้อนแสงหน่อยนะฮะ นี่ฮะเมื่อกี้ถนนรถไฟหนึ่งก็รถไฟสอง เอฟ บี ที ฟุตบอลไทยก็อยู่ตรงนี้ เอฟ บี ที จะเป็นอุปกรณ์เครื่องกีฬาที่ที่ดังมากนะฮะนี่ไงรถไฟหนึ่งเราเจอร้านนี่ไงร้านเมานมว้ายเราเจอร้านเมานมที่แบบว่าเขาลือชื่อกันตัวแบบว่าเป็นหลายสาขามากอันนี้มาอยู่ในทุ่งสงเนี่ยฮะ เมานมเดี๋ยวเราจะเดินไปทุ่งสงรีสอร์ทเราต้อง ไปกินแกงเหลืองในโรงแรมรีสอร์ทใช่ไหมเราก็ต้องมีชาเมานมไปสิ brown sugar sugar ที่นี่มี signature อะไรจ๊ะพี่จ๋า signature ของที่นี่ที่ดังๆเอาสักสองเมนูที่ดังๆค่ะ
ชาชาเย็นค่ะ
ชาเจียนไทยใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็ brown sugar อุ้ยลูกน่ารักมากเลยอ่ะมีคนเดียวเหรอคะคุณแม่ค้า โอ้น่ารักมากเลยอ่ะดูสิตั้งใจดูเล่นมือถือมีความสุขอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นถนนรถไฟหนึ่งเนาะรถไฟสองก็ตรงนู้นมันจะมีแล้วก็ตรงไปนั้นเป็นอนุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ห้าแล้วเดี๋ยวเราทุ่งสงรีสอร์ทพี่รู้จักทุ่งสงรีสอร์ทไหมเคยไปไหมว้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะ โอ้เนาะ เนี่ยดูสิ เนี่ย ดูคมเข้มไหมสไตล์แม่ค้าคนใต้เนี่ย <laughs> เขินใช่ไหมเราพยายามให้แม่ค้าอย่าเกรงนะฮะดูวิธีการทำชาของเขาซะก่อนนะฮะนี่โรงแรมสตรีทุ่งสงใช่ไหมคุณแม่คุณแม่ค้าสตรีทุ่งสงเนาะอันเนี้ยอ่ะ เนี่ย นี่ นี่ฮะ นี่ฮะทุกคน นี่ฮะเมานมนะฮะ เมนูเยอะอลังการมากเลย เนี่ยฮะ ถนนรถไฟทุกคนถ้าเกิดเลี้ยวขวาไปก็ไปบขสถูกไหมฮะไปในเมืองตลาดทุ่งสงตลาดสดแล้วก็อ้อมไปตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟอุ้ยมีภูเขาด้วยเห็นไหมทุกคนแต่เราเดินไปตรงเนี้ยเมื่อวานที่เราไปย่างเนยจำได้ไหมฮะเราไปย่างเนยมาเดินตรงไปประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรนะฮะ ก็จะเจอย่างเนยอุ้ยอร่อยมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะไปทุ่งสงรีสอร์ททุกคน นี่ฮะทุกคนอุ้ยเป็นแก้วยีราฟอะฮะเป็นแก้วยีราฟสูงส่งนะฮะดูสิทุกคน นะฮะนี่ที่ที่ทุ่งสงนะฮะไม่ไกลจากรถไฟทุ่งสงนะฮะไม่เราแต่ว่าเราจะเดินไปชมวิวไปตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์รห้าที่บอกแล้วก็ทุกคนจะได้จำได้เวลามาพักที่ทุ่งสงรีสอร์ทนะฮะก็จะเดินมาเดินชมวิวมาทางรถไฟมานะฮะไม่ไกลมากนะฮะก็จะมาที่ร้านเมานมได้จะจับจุดตรงนี้เป็น location ที่แบบอยู่ตรงรถไฟหนึ่งถนนรถไฟหนึ่งแต่ว่าถ้าไปทางนี้เขาเรียกว่าอะไรไปบขสใช่ไหมคุณแม่ค้าบขสแล้วอะไรอีกนะ ไปทางเนี้ยบขสตลาดอะไรเงี้ยเนาะประมาณนั้นจ้ะอ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่ค้าห้อยหิ้วจ้ะจะต้องหิ้วเดินเดี๋ยวคุณแม่ค้าจะเก็บแล้วด้วยเนี่ยฮะ เมานมจากลูกแก้วนะฮะ
สี่ข้างสาม
อืม ขายอวดความอลังการนะฮะเลิศมากเลยอะน่ากินมาก น่ากินมากเขามีหลายสาขามากเลยนะฮะ ชานมเขาดีเพราะว่า เรื่องชื่อในความเป็นเข้มข้นเราสามารถสั่งความหวานได้ด้วยนะอ่าใครที่ชอบหวานมากหวานน้อยคุณภาพเพราะบางคนอาจจะแบบกลัวหวานไงแต่บางคนก็ชอบหวานยิ่งหวานยิ่งแซ่บนะฮะนี่ฮะร้านอยู่ตรงนี้ดูคุณลูกสินะฮะน่ารักมากแม่ค้าโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเดินเลี้ยวขวาไปข้างหน้าแล้วทุกคนนะก็ไปตรงนี้เลยนะฮะ นี่ฮะทุกคนได้แล้ว เดี๋ยวเราเดินไปนะเราเดินไปจากทุกคนเนี่ยฮะบรรยากาศอาจจะดูเสาร์อาทิตย์จะแบบปิดหน่อยธนาคารธนาคารอะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะ นะฮะ นี่ฮะใกล้ๆกับร้านเมานมนะฮะเราก็จะเห็นสวนสาธารณะที่สวยที่สุดนะฮะสวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะฮะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า ท่านยืนตระหง่านนะฮะเราซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณขอให้ช่องของเรานะฮะทุกร้านทุกโรงแรมทุกที่พักพิงทุกที่เราไปเยือนนะฮะทั้งรวมทั้งอาหารร้านค้าที่อร่อยแซ่บๆๆที่เราได้รู้จักกันนะฮะมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ช่องของพวกเราก็เติบโตไปด้วยความภูมิใจแล้วก็ด้วยน้ำใจไมตรีที่งดงามเป็นแบบอย่างของสังคมและทำประโยชน์ให้กับสังคมบอกต่อสิ่งดีๆให้กันนะฮะนี่ฮะ นะฮะในหลวงรัชกาลที่ห้า นะฮะตรงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหกรอบเนี่ยฮะ จะเป็นบรรยากาศแบบมีคนวิ่งออกกำลังกายแต่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงด้านนี้นะฮะที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปโรงแรมทุ่งสงรีสอร์ทนะฮะทุกคน นะฮะ เรากราบไว้ด้วยหัวใจเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งถือชาเมานมแล้วก็แกงเหลืองใต้แล้วก็แกงหอยขมนะเราเราเออมันไม่มีมือแต่ว่าใจเราก็นมัสการนะฮะใน เอ่อซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของเอ่อในหลวงรัชกาลที่ที่ห้านะครับทุกคนเนี่ยภูเขาสวยงาม นะฮะจำได้ไหมทางขวามือในกล้องเนี่ยที่เราไปกินย่างเนยเมื่อวานไงฮะ อันนี้ทางรถไฟเห็นไหมฮะ ทางรถไฟอยู่ตรงนี้เลยฮะเนี่ยฮะ นะฮะเรากำลังจะเดินไปทุ่งสงรีสอร์ทซึ่งเป็นรีสอร์ทที่ฉันกรี๊ดมากขอบอกฉันจะไม่ลืมฉันจะไม่ลืมความสวยงามของรีสอร์ทแห่งนี้มัน เหมือนเราไปรีสอร์ทคลองสวนพลูฉันก็จะบอกนี่คือต้นรวงผึ้งนะฮะเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบนะครับทุกคน ดอกจะออกดอกสีเหลือง ซึ่งเป็นวันจันทร์เป็นวันที่เอ่อพระองค์ท่านนะฮะประสูติ ใช้คำพูดถูกไหมประสูติพระราชสมภพใช่ไหมเนี่ยฮะ ทางรถไฟ แต่รถไฟทุ่งสงอยู่ตรงนู้นนะข้างหน้าเนี่ยนะทางที่เรากล้องเราตรงนี้เสาสูงๆนะฮะ แต่ว่าเราเดินข้ามตรงนี้ฮะ เพื่อจะ ไปทุ่งสงรีสอร์ท เดี๋ยวจะมีต้นมะมุดนะทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นต้นมะมุดเป็นต้นไม้ที่หายากที่สุดในโลกนะฮะ อันนี้เขาขายอะไรอะทุกคนเนี่ย ตอนเย็นๆร้านเนี่ยขนมจีนเหรอว้ายตายแล้ว เราน่าจะมากินขนมจีนร้านนี้เนาะเนี่ย ขนมจีนฮะ เราเดินนะ เดินไปทุ่งสงรีสอร์ททุกคนนะดอกตะแบกสวยงามมากๆ อันนี้คือ ต้นไม้นะฮะสวยมากเลยทุกคน เอาเป็นว่าเดินตรงไปเรื่อยๆนะฮะทุกคนใครอยากจะเห็นบรรยากาศตอนเดินนะฮะเดี๋ยวต่อ อี พี ต่อไปดีไหมฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันอุณหภูมิจะสูงมันก็จะตัดอีก เพราะว่ากล้องเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเร่าร้อนนะฮะ ถ่ายไปถ่ายไปก็มันก็จะตัดไปเลยทุกคนอย่าตกใจว่าทำไมอยู่ๆจบง่ายมากเลยนะฮะทิ้งกันหรือไงอย่างเงี้ย ดูบ้านสวนไหมแถวๆนี้ เนี่ยค่ะเดินตรงไปเรื่อยๆค่ะเลียบทางรถไฟไปอุ้ยตายมีต้นทุเรียนด้วยทุกคนว้ายตายแล้วมีต้นทุเรียน ดูสิทุกคน งามงด แล้วตรงนี้ถ้าเกิดเป็นลูกเนี่ยฉันขอสักลูกหนึ่งได้ไหมฮะ เป็นของใครอ่ะใครจะเก็บกิน เฮ้ยทุเรียนเทศหรือเปล่าไม่รู้ นี่มะม่วงเบาชัดๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปถามคุณลุงกัน คุณลุง ต้นทุเรียนเหรอ พันธุ์อะไรคุณลุงคุณพี่ ใครมาปลูกฮะ จริงเหรอฮะดูเหรอดูแลดีๆนะเดี๋ยวผมเอามาให้ปลูกอีกสักต้นเอาไหม ได้ไหมผมเอามาให้ปลูกนะ นะจริงนะเดี๋ยวผมมาอีกผมมาจากกรุงเทพเดี๋ยวจะเอาพันธุ์ที่กรุงเทพแถวๆนู้นเวลาเขาออกงานเกษตรไง โอเคไหมหันเตรียมมาไว้เลยนะที่เดี๋ยวผมจะได้มาปลูกนะฮะจำผมได้ไหมคราวหน้า
ได้ได้ได้
แล้วตรงนี้สวนตรงนี้เป็นเป็นของของคุณคุณพี่เลยใช่ไหมครับ กินได้ใช่ไหมปลูกได้เนาะเขาไม่ว่าเนาะ อุ้ยเลิศมากเลย มีมะม่วงเบาด้วย เดี๋ยวผมเอามาให้วันหลังนะอันนี้ผมมาพักที่เนี่ยทุ่งสงรีสอร์ท อ่า นะฮะ รีสอร์ทที่สวยงามมากเนี่ยฮะผมถ่ายลง YouTube ให้คนโลกรู้ว่าเรามีดีทุกคน นะฮะ ได้ได้ได้เดี๋ยววันไหนผมค่อยลงมาใหม่นะขอบคุณมากครับคุณพี่ โอเคเลยเราได้ปลูกทุเรียนกันแล้วทีเนี้ยนะฮะ นี่ฮะสวนของเราทุกคนเลิศมาก คราวก่อนก็เอาไปปลูกที่พัทลุงต้นหนึ่ง นะฮะ คราวนี้ก็ปลูกที่ทุ่งสงต้นหนึ่งสองต้นและทุกคน นะฮะเนี่ยฮะเดินตรงไปเรื่อยๆห้ามเลี้ยวขวาตรงโรงเรียนสตรีทุ่งสงนะ นะฮะ นี่ฮะตรงไปอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ตรงด้านนี้นะหน้าจอกล้องนะไม่ใช่เลี้ยวขวานี้นะ อืม อ่ะเดี๋ยวเดินตรงข้ามถนนไปก่อน อ่ะเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวจะยาวไปนะฮะ โอเคนะครับทุกคนเดินตรงไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราจะไปเริ่ม อี พี หน้าตรงต้นมะมุดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับทุกคลิปเลยดูย้อนหลังได้นะครับเป็นช่องของพวกเราที่เอามาฝากกันนะครับ